โอเค ของขวัญทั้งหมดนี้นะคะ ฟังดีๆนะ พี่ดาเขานั่งแพ็ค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 ใส่เพื่อที่จะให้กับพวกเรา ไม่ใช่เพราะว่าคุณครูนัทคุณครูดาเรามีเงินเยอะมาก ไม่ใช่เลย ยากจนเหมือนหนูเลยนะ แต่ว่ามีคนที่รักพระเจ้าและเขาอยากจะให้หนูได้รู้ว่าของขวัญทั้งหลายเหล่านี้เขาตั้งใจเตรียมให้กับหนู รวมเงินคนละ100บ้าง500บ้าง10บาทบ้าง50บาทบ้าง เพื่อซื้อของขวัญนี้ทั้งหมดให้กับพวกเราที่นี่นะคะ มาจากคนที่รักพระเจ้า แล้วก็เตรียมให้กับพวกหนู คุณครูจัดการแล้วก็ส่งมาให้กับพวกเรานะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนจะได้เหมือนกันใน1แพ็คนะคะ และทั้งหมดนี้ มีชิ้นที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ คือชิ้นนี้นะ ข่าวดีได้แล้วต้องเปิดดูแล้วก็อ่านด้วยนะคะ แล้วมีคำถามถามคุณครูเพิ่มได้ ยินดีตอบให้ตลอดเลย ของขวัญทั้งหมดนี้นะคะ น่ารักน่ารักอย่างนี้ได้แล้วกอดเอาไว้ ไม่ต้องแกะนะคะ ถือเอาไว้ก่อนกอดเอาไว้ก่อน แล้วเมื่อคุณครูแจกแล้วนะคะ ถือนั่งกับที่ของตัวเอง สุดท้ายจะขออนุญาตถ่ายรูปหมู่พวกเราหนึ่งรูปนะคะ เพื่อส่งให้กับคนที่เขาให้เงินของเขามาเพื่อซื้อของขวัญให้กับเราได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ได้ แล้วก็คุณครูถ่ายรูปหนูหลายรูปมากเลย ตอนเล่นเกม ตอนร้องเพลง ตอนเต้นอยู่ ขออนุญาตเอาขึ้นหน้า Facebook คุณครูได้ไหมคะ ได้นะ ได้นะ นะคะไม่เอาหน้าตลกตลกไปหรอกแต่เอาหน้าสวยๆขึ้นไปให้ดูนะคะ เพราะฉะนั้นขอบคุณพวกเรามากๆที่ร่วมกิจกรรม แถวไหนพร้อมแล้ว โซนไหนนั่งน่ารักแล้วนะคะ ของขวัญจะเดินไปหาหนู ขอรบกวนทีมคุณครูโรงเรียนช่วยแจกให้ด้วยได้ไหมคะ คนที่ไม่พร้อมรับก็เรายังไม่ต้องให้นะคะ เราให้คนที่พร้อมรับเท่านั้นนะคะ คนที่พร้อมก็รับได้เลยนะคะเด็กๆอยู่กับพี่ของขวัญมาหาเรานะคะ รับคนละหนึ่งชิ้นได้คนที่พร้อมรับจะได้ คนที่ยุกยิกยุกยิกไปมาแสดงว่ายังไม่พร้อมจะยังไม่ได้นะคะ ยังไม่ต้องแกะนะรับแล้วกอดเอาไว้กับตัวเองนะคะ ขนมเยอะมากเลยถ้ายังไม่ได้นั่งรอสักครู่นะคะ ของขวัญจะมาหาเรา เดี๋ยวเราจะได้ทุกคนนะคะ กอดเอาไว้ที่ตัวเอง รับคนละหนึ่งชิ้นนะคะ คนไหนยังไม่ได้ยกมือนะคะ เดี๋ยวคุณครูเขาจะให้
ภาพนิ่ง คุณเบคุณเบ คุณเบ ภาพนิ่งอยู่นี่
ใครยังไม่ได้ยกมือค่ะ
อันนี้ยูทูบตลอด
ใครมือตกคุณครูจะเดินไปหานะคะ
นักเรียนคนไหนยังไม่ได้คะยกมือค่ะ ได้กันครบแล้วนะ ของคุณครูรับไปคนละหนึ่งชิ้นนะคะ
คุณครูหยิบได้เลยคนละหนึ่งชิ้นเหมือนกันนะคะรางวัลกับคุณครูด้วยนะคะ
ขอขอบคุณสำหรับทางโครงการนะคะที่ได้มอบให้คุณครูด้วยนะคะ นะคะพี่ๆใจดีไหมคะวันนี้ใจดีเนาะ มีให้นักเรียนไม่พอมีให้กับคุณครูด้วยนะคะ
คนไหนยังไม่ได้ยกมือค่ะ ไม่มีแล้วนะ
คุณครูรับไปคนละหนึ่งชิ้นค่ะคุณครูแพรว
ของคุณครูด้านหน้านี้นะคะ จะไม่เหมือนของเด็กๆเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ของคุณครู พี่แพม ของอาชีกับชมพู่ยังไม่ได้
โอเคนะคะ
ได้แล้ว
โอเค ถ้าได้แล้วกอดของขวัญให้น่ารักนะคะ โอเคกอดของขวัญของตัวเองมองมาด้านหน้าเลยนะคะ จะถ่ายรูปช็อตที่หนึ่งนะคะ ไม่ต้องยกค่ะว่าหนูยกแล้วจะบังเพื่อนข้างหลังนะคะ โอเค เตรียมตัวพร้อมนะหนึ่ง
ยังเนี่ยเหรอ
พาเพื่อนออกไปหน่อยได้ไหมคะ เพื่อนใครมา พร้อมนะคะ พร้อมนะมองมามองมาหนึ่ง สอง สองก่อนรอเพื่อนออกไปแป๊บหนึ่งมันไม่ไปอ่ะนั่งลงตรงนั้นก็ได้ค่ะคุณจอน คุณจอนนั่งเลยค่ะ นั่งเลยนั่งบังเขาก็ได้นั่งข้างหน้าเขา โอเคพร้อมนะคะหนึ่ง สองสาม แชะแชะแชะเสร็จแล้วอีกหนึ่งช็อตนะคะขอเด็กๆกลับหลังหันไปข้างโน้นนะเดี๋ยวจะถ่ายจากข้างโน้นขึ้นมาทางนี้นะคะ ขออีกหนึ่งช็อต ก่อนสุดท้ายนะคะ ไม่ต้องยกของขวัญเหมือนกันนะคะคุณครูเขาจะอยู่ตรงโน้นแล้วก็ถ่ายหันมาด้านนี้นะคะทีมคุณครูโรงเรียนไปยืนด้านหลังด้วยกันเลยค่ะ โอเคนะคะยืนค่ะคุณครูยืนรอบๆได้เลยนะคะถ่ายด้านหน้าเลยค่ะ หนึ่ง สองสาม โอเคขอบคุณค่ะกลับหลังหันมาข้างหน้าได้นะคะ โอเคนั่งน่ารักเลยนะคะสุดท้ายท้ายสุดนะคะก่อนที่เราจะไปที่รายการอื่นๆต่อนะ ขอ เราสองมือกอดของขวัญเราเอาไว้ แล้วก็ก้มศีรษะนิดนึงนะคะแล้วขอเด็กๆทุกคนเลยหลับตาได้ไหมคะ คุณนัทจะอธิษฐานขอพระเจ้าอวยพรพวกเราเนื่องในวันคริสต์มาสนี้นะคะกอดของขวัญเอาไว้ก้มศีรษะลงแล้วก็หลับตานะคะพร้อมไหมคะ พร้อมแล้วก็ก้มศีรษะหลับตาได้เลยถ้าหนูทำแล้วคุณครูน่าจะพาหนูอธิษฐานอวยพรนะคะ โอเค อธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าพระบิดา ขอบพระคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงรักเด็กๆที่นี่ทุกๆคน แล้วก็ให้พวกเขาได้มีโอกาสรู้ความหมายที่แท้จริงของวันคริสต์มาส ขอบคุณพระองค์ที่ให้พระเยซูมา เพื่อช่วยเราทั้งหลายจากความบาปของเรา ขอช่วยเด็กๆที่จะรู้จักพระองค์มากขึ้น และมีความชื่นชมยินดีที่มาจากพระเยซูอยู่ในใจของพวกเขา แล้วก็ช่วยพวกเขาให้เติบโตขึ้น เป็นเด็กดีที่น่ารัก เป็นเด็กที่ มี สติปัญญา มีความคิดที่ถวายเกียรติพระเจ้า พระเจ้าอวยพรในการเรียน อวยพรในสุขภาพร่างกายของเด็กๆด้วย อวยพรเหนือคณะคุณครูที่สอนให้ความรู้แล้วก็ดูแลเด็กๆที่นี่ ให้พวกเขาเต็มไปด้วยสติปัญญาที่มาจากพระองค์ อวยพระพรที่โรงเรียนที่นี่จะเป็นพระพรสำหรับชุมชนที่นี่มากยิ่งขึ้นและมากยิ่งขึ้น อธิษฐานขอพระพรของพระองค์อยู่เหนือพวกเราที่นี่ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อาเมนนะคะ จะมอบเวทีคืนให้กับทาง โรงเรียนเลยนะคะ หลังจากนี้จะมีกิจกรรมของเราต่อเนื่องด้วยนะคะ พร้อมไหมคะ ใครเตรียมการแสดงมาเอ่ย มีเกือบทุกคนเลยนะคะ ที่มีการแสดงเพราะฉะนั้นหลังจากนี้จะเป็นเวทีของพวกเรานะคะ พร้อม ถ้าพร้อมแล้วนั่งน่ารักรอนะคะคุณครูของเราจะมานำรายการของเราต่อแล้วนะคะ
นักเรียนนั่งตัวตรงนะคะ ค่ะ ให้ประธานโรงเรียนนะคะ สั่งแล้วก็ขอบคุณทางคนโครงการของ โครงการพัฒนาเด็กคริสตจักรตะปากีนะคะ แล้วก็คณะนะคะให้นักเรียนสั่งเลย แล้วก็ขอบคุณดังๆนะคะ ค่ะ แล้วก็ปรบ มือนะคะให้พี่ๆนะคะ ทางโรงเรียนของเราก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ที่มี ทางโครงการ ได้จัดทีมงานมาให้พวกเรานะคะ แล้วก็ได้นำสิ่งของแล้วก็ เกมแล้วก็กิจกรรมดีๆมาให้พวกเรานะคะ แล้วก็หวังว่าปีหน้านะคะ เราก็คงจะได้ร่วมงานกันอีกนะคะเนาะปรบมือให้พี่ๆอีกครั้งหนึ่งค่ะลูก ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มด้วยกิจกรรมของทางโรงเรียนของเราต่อนะคะ ให้น้อง ป.4 5 6 นะคะ เตรียมตัวนะคะ แล้วก็ชื่อการแสดงแล้วก็เพลงนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เตรียมตัวสัก 5 นาทีนะคะ เพื่อขึ้นเวทีนะคะ เราก็จะรำต่อเลย แสดง ป.4 5 6 เสร็จก็จะตามด้วย ม.2/2 นะคะ แล้วก็เราก็จะจับฉลากยาวเลยนะคะ โอเคไหม ค่ะ รบกวน ป.4 ป.5 ป.6 นะคะ ที่จะแสดงนะคะ มาด้านหลังเวทีนะคะ แล้วก็เอาเพลงที่จะแสดงหรือว่าเต้นนะคะ เอามาให้คุณครูด้วยนะคะ ขอรบกวนนักเรียนที่ดูแลเกี่ยวกับฝ่ายเครื่องแสงสีเสียงนะคะ ให้มาประจำจุดด้วยนะคะ แล้วก็พี่ๆ ที่ดูแลเกี่ยวกับฝ่ายการแสดงนะคะ ที่เมื่อวานได้จัดไว้แล้วนะคะ มาจัดให้น้องๆ ด้วยนะคะ เพื่อเตรียมขึ้นเวทีค่ะ